นกอินทรีเป็นพ่อแม่ที่สอนลูกให้แข็งแกร่งและเอาตัวรอดได้ตั้งแต่เกิด พวกมันไม่ได้เลี้ยงลูกให้อยู่ในรังที่สบาย แต่เตรียมลูกให้พร้อมที่จะเผชิญโลกกว้าง วิธีเลี้ยงลูกของพ่อแม่นกอินทรี หนึ่ง สร้างรังอย่างมั่นคง พ่อแม่นกช่วยกันทำรังด้วยแผ่นหิน กิ่งไม้ หนาม และขนนก ขั้นสุดท้ายคือขนนุ่มๆ ให้ลูกนอนสบาย สอง เมื่อโตขึ้น แม่ค่อยๆทำรัง ไม่น่าอยู่ เอาขนนุ่มๆออก ลูกต้องนอนบนใบไม้แข็งๆ เอาใบไม้ออก ลูกต้องทนหนามแหลม เอาหนามออก ต้องทรงตัวอยู่บนกิ่งไม้ สุดท้ายเอาหินออก เหลือแค่กิ่งไม้ ไม่มีที่ให้อยู่สบายอีกต่อไป สาม ฝึกให้บิน แม้ยังบินไม่ได้ แม่นกจับลูกไปที่สูงแล้วปล่อยลงมา ลูกนกพยายามกางปีก แต่บินไม่เป็น ก่อนตกถึงพื้น แม่จะคว้าขึ้นไปปล่อยใหม่ ทำแบบนี้ซ้ำๆ จนลูกนกเริ่มบินได้เอง สี่ ฝึกหากินเองจนเอาตัวรอดได้ เมื่อบินได้แล้ว พ่อแม่พาออกหากินทุกวัน พอถึงจุดหนึ่ง พ่อแม่จากนกไป ไม่กลับมาอีก เพราะพวกมันรู้ว่าลูกต้องอยู่ได้ด้วยตัวเอง ข้อคิดจากนกอินทรี หนึ่ง อย่าทำให้ลูกสบายตลอดไป เด็กที่เติบโตมาแต่ในความสะดวกสบาย จะอ่อนแอเมื่อเจอโลกจริง การสอนให้ลูกช่วยเหลือตัวเอง คือของขวัญที่ดีที่สุด สอง สอนให้ลูกเผชิญปัญหาตั้งแต่ยังเล็ก ค่อยๆให้ลูกเจอกับความท้าทายทีละนิด เพราะโลกความจริงไม่มีพ่อแม่คอยปกป้องตลอดไป สาม พ่อแม่จากไปลูกต้องอยู่รอด ไม่มีใครอยู่ตลอดไป วันหนึ่งเราจะจากไป สิ่งสำคัญคือลูกต้องเอาตัวรอดได้ แม้ไม่มีเรา อย่าเลี้ยงลูกแบบนกกระจาบ นกกระจาบสร้างรังใหญ่ อยู่รวมกันเป็นฝูงตลอดชีวิต ไปไหนก็ไปเป็นขบวน ไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ เวลาตกใจวิ่งแตกตื่น ไม่มีการควบคุมตัวเอง ลูกที่เลี้ยงมาแบบนกกระจาบ มักจะอ่อนแอ ต้องพึ่งพาคนอื่นตลอด